Incoterms สองพันยี่สิบ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาพูดถึงเงื่อนไขการส่งมอบสินค้าในกลุ่ม C ค่ะ วันนี้เรามายกตัวอย่างในเรื่องของเงื่อนไขของ CPT นะคะ CPT นั้นนะคะย่อมาจาก Carriage Paid to ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีวงเล็บต่อท้ายในเรื่องของ Name Place of Destination ค่ะ เป็นการระบุสถานที่ปลายทางค่ะ เรามาดูว่าเงื่อนไขในการส่งมอบสินค้า ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูผู้ขายก่อนค่ะ ผู้ขายในจุดแรกในเรื่องของ Delivery Point นะคะ รับผิดชอบในเรื่องของการจัดเตรียมสินค้าใบกำกับสินค้านะคะ ในการส่งมอบสินค้าให้อยู่ในความรับผิดชอบของผู้รับขนนะคะหรือผู้รับขนรายแรกหรือเรียกว่า First Carrier นะคะ หรือบุคคลที่ผู้ซื้อกำหนดนั่นเองค่ะ ณ สถานที่ส่งมอบปลายทางนะคะ ซึ่งผู้ซื้อเป็นผู้กำหนดค่ะ ส่วนตัว Custom Clearance นะคะ ผู้ขายดำเนินพิธีการขาออกค่ะ รวมทั้งชำระภาษีอากร ชำระภาระอื่นๆทั้งหมดเพื่อการส่งออกนั่นเองค่ะ ทางด้านต้นทุนนะคะ ผู้ขายนั้นรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการนำสินค้าไปส่งณจุดส่งมอบสินค้าค่ะ รวมทั้งรับผิดชอบค่าขนส่งจนถึงสินค้า รวมทั้งรับผิดชอบค่าสินค้าขนส่งนะคะ จนสินค้านั้นถึงสถานที่ปลายทางนั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของความเสี่ยงนะคะ ผู้ขายนะคะ รับภาระความเสี่ยงต่อความสูญหายหรือเสียหายของสินค้านะคะ จนกระทั่งสินค้านั้นได้ถูกส่งมอบแก่ผู้รับขนส่งรายแรกหรือเรียกว่า First Carrier นั่นเองค่ะ มาดูว่าผู้ซื้อนะคะมันมีความรับผิดชอบนะคะอย่างไรบ้างนะคะ จุดแรก Delivery Point นะคะของผู้ซื้อนะคะ รับมอบสินค้าเมื่อสินค้านั้นถูกส่งณสถานที่รับมอบสินค้าต้นทางค่ะ และรับสินค้าจากผู้รับขนณสถานที่ปลายทางค่ะ ส่วนในเรื่องของ Custom Clearance นั้น ผู้ซื้อดำเนินพิธีการขาเข้าค่ะ ชำระค่าภาษีอากรและค่าภาระอื่นๆ เพื่อการนำเข้าสินค้าค่ะ ต้นทุนฝั่งผู้ซื้อนะคะ ผู้ซื้อรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เหลือถ้ามีนะคะ นับจากจุดรับมอบสินค้าจนถึงสถานที่ปลายทางค่ะ ในเรื่องของความเสี่ยงนะคะ ผู้ซื้อจะต้องทำสัญญาประกันภัยค่าใช้จ่ายด้วยตนเองนะคะ เพื่อรับภาระความเสี่ยงนะคะ ต่อความสูญหายหรือเสียหายของสินค้านับตั้งแต่จุดรับมอบสินค้าจนถึงสถานที่ปลายทางค่ะ อี พี หน้านะคะ เราจะพูดถึงเงื่อนไขการส่งมอบ C ตัวสุดท้ายก็คือ ซี ไอ พี ค่ะนะคะ อย่าลืมติดตามรับชมใน อี พี ถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
หากผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจใช้บริการด้านโลจิสติกส์ของ V-SERVE Group ค่ะ สามารถเข้าชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี เซิร์ฟโลจิสติกส์ ดอท คอม นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์กับเรา โปรดอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และช่องทางต่างๆได้ที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์ของเราได้ที่นี่ V-SERVE Logistics Skill Channel ค่ะ